ขนมหวานที่ทำง่ายอีกหนึ่งเมนูนะคะ มันสำปะหลังเชื่อมนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องมีมันสำปะหลังก่อนนะคะ เอามาหั่นท่อนแล้วก็ผ่าครึ่งแบบนี้เอาไส้ออกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปอกเปลือกด้วยนะคะ ต้องปอกเปลือกออกก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาของ มันสำปะหลังชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปล้างให้สะอาด เอามาใส่หม้อ แล้วก็เติมน้ำปริ่มๆท่วมมันนิดนึงนะคะ เคี่ยวไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ ระหว่างรอเรามาทำในส่วนของน้ำกะทินะคะ ก็จะมีน้ำกะทิเกลือแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ เราตีให้เข้ากันก่อน ยังไม่ตั้งไฟนะคะ ต้องผสมตีกวนๆให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวตีไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างตั้งไฟนะคะ เราก็จะได้ความเข้มข้นแบบนี้นะคะ ของกะทิ เราก็เสร็จเรียบร้อยก็พักให้เย็นได้เลย แล้วมาดูในส่วนของมันนะคะ ต้องเคี่ยวไปจนกว่าน้ำของมันเชื่อมจะลดลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปแบบนี้นะคะ ปิดฝาเลยนะคะ รอให้เขาละลายเข้ากันนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้มันเชื่อมหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ สูตรขึ้นให้แล้วใครอยากลองก็จัดได้เลยนะคะ คอยพลิกกลับด้านเรื่อยๆนะคะ เขาจะได้ทั่วถึงนะคะ เราก็เอาน้ำเชื่อมราดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตั้งให้เย็นสักนิดแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จัดใส่จานสวยๆแบบนี้เรียงๆแบบนี้เลย เห็นไหมคะว่าสีสันของมันของเราน่ากินมากนะคะ เหลืองใสน่าทานพอดีเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาน้ำกะทิที่เราตั้งให้อุ่นๆนะคะ ไว้นะคะ แล้วมาราดได้เลยนะคะ อุ่นๆกำลังดีนะคะ ไม่ถึงกับเย็นนะคะ แบบนี้นะคะ ราดบนตัวมันได้เลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มันเชื่อมจ้า